ช่องเคไทยสวัสดีครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหา ไฟถอยไม่ติดนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ R เพื่อถอยหลังนี่นะครับปกติไฟสีขาว ตรงด้านท้ายเนี่ยมันก็จะติดนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ที่ผมเจอรถผมนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วไฟไม่ติดนะครับทั้งสองหลอดเลยนะทั้งสองหลอดเลยซึ่งปกติเนี่ย ถ้าจะว่าหลอดมันขาดนะครับมันก็โอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถือว่าน้อยมากในกรณีที่ ไฟทั้งสองหลอดไม่ติดพร้อมกันนะครับ ผมได้ไปทำการตรวจเช็คแล้วนะครับก็คือ หลอด ไม่ขาดนะครับหลอดไฟถอยแล้วไม่ขาดนะครับ ผมก็สลับมาใส่ตรงเขี้ยวของไฟเลี้ยวนะครับซึ่งมันก็ติดปกติ ก็อาการนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยนะครับว่าไฟหลอดไฟไม่ขาดนะครับ แล้วก็ได้การตรวจเช็คเพิ่มเติมนะฮะก็คือไม่มีไฟมาเลี้ยงที่ไฟถอยนะครับรถผมเป็น Toyota Vigo นะครับ 1KD ปี 2005 นะครับก็คือ ปีแรกๆเลยนะครับ Vigo ตัวนี้ก็คือผมใช้มาเนี่ยประมาณ 20 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 05 นะครับปีนี้ปี 2025 นะครับ ก็ตีซะ20 ปีนะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับแล้วก็เพิ่งจะเป็นเนี่ยนะครับก็ยอมรับนะครับว่าตามอายุการใช้งานของตัวรถมันคงจะได้อายุมันแล้วนะครับตรวจเช็คโดยเบื้องต้นนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วเนี่ย ไม่มี สัญญาณไฟจ่ายมาที่ขั้วของหลอดไฟนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะฮะก็คือต้นทางของมันก็คือสวิตช์เกียร์ถอยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่อยู่ตรง ลูกเกียร์นะครับลูกเกียร์ของรถนะครับ ก็คือรูปร่างหน้าตาแบบนี้ผมให้ดูนะครับนี่ฮะ ไม่ทราบว่ากล้องตัวนี้โฟกัสไหมนะฮะเดี๋ยวตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นสวิตช์เกียร์ถอยของ Toyota Vigo นะครับเนี่ยที่ผมซื้อเข้ามานะฮะ สวิตช์เกียร์ถอยตัวนี้นะครับมันจะฝังอยู่ที่ลูกเกียร์ของตัวรถนะครับ หลักการทำงานของมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนสวิตช์ปิดเปิดไฟบ้านเรานี่นะครับก็คือปิด ก็คือการปิดหลอดไฟนะครับแล้วก็เปิดเนี่ยก็คือจ่ายไฟเข้าไปหาหลอดทำให้หลอดมันสว่างขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนเม็ดลูกปืนนะครับเป็นเม็ดลูกปืนให้ตัวได้นะครับ เหมือน หัวโรอที่เราทารักแร้นะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะยุบตัวได้นะครับเนี่ยผมกดให้ดูนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะยุบตัวได้นะครับคือจังหวะที่เราเข้าเกียร์ถอยมาเนี่ย มันจะมีตัวมาเตะ หัวของสวิตช์ตัวนี้นะครับให้จมเข้าไปนะครับ พอสวิตช์จมเข้าไปปุ๊บเนี่ยหน้า contact ภายในเนี่ยมันก็จะต่อนะครับต่อแล้วก็ไฟก็จะครบวงจรก็จ่ายไปที่หลอดไฟถอยด้านท้ายรถทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นนะครับ หลักการมีแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในราคาหลักร้อยผมซื้อมาจากออนไลน์นะครับ ก็หาร้านที่เชื่อถือได้หน่อยนะครับที่ร้านตัวนี้เขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับ ก็ผมซื้อมาประมาณ500แล้วกันประมาณนี้นะครับ500นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของ Toyota Vigo นะครับก็คือแจ็คตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นแจ็คเดิมได้นะครับก็มุดเข้าไปใต้ท้องรถถอดตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปจบนะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรมากนี่ครับปัญหาคือ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับไฟถอยเนี่ยมันต้องสว่างนะครับแต่ตอนนี้คืออาการคือเมื่อเข้าเกียร์ถอยแล้วไฟมันไม่สว่างครับไม่ติดเลยนะครับ เป็นพร้อมกันสองข้างนะครับทั้งสองหลอดเลยนะครับ คือถามว่าถ้าหลอดเสียเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่โอกาสมันก็คงจะยากนิดนึงนะครับ คือถ้าหลอดขาดนะครับหลอดขาดเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือทั้งสองข้างไม่ติดนะครับ หลังจากเช็คแล้วเนี่ยก็คือไม่มีสัญญาณไฟมาเลี้ยงที่หลอดนะครับทำให้หลอดไม่ติดไม่สว่างนะครับ ก็ เป็นที่สวิตช์เกียร์ถอยนะครับเดี๋ยวจะรื้อนะครับวันนี้จะรื้อลองเปลี่ยนดูนะครับ ทำเองนะครับทำเองก็คือ ในกรณีที่เราไม่ต้องไปจ้างอู่หรือว่าจ้างช่างนะครับอยากประหยัดเงินนะครับ สวิตช์เซนเซอร์ก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ 400-500 บาทแล้วแต่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่า ต้องมุดใต้ท้องรถนิดนึงนะครับ ต้องหาสถานที่หรือว่าหาทำเลหรือว่าหาวิธีการนะครับเพื่อ ให้รถเนี่ยลอยสูงขึ้นนิดนึงเพื่อเราจะสามารถเข้าไปใต้ท้องรถได้นะฮะคนทั่วไปแบบบ้านๆนะครับที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการยกรถนะครับก็จะลำบากนิดนึงนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ผมใช้วิธีนะครับใช้วิธี หนุนล้อเอานะครับก็คือไม่ได้ยกแม่แรงนะครับ นี่ฮะก็คือหาไม้หาอะไรมาล้อแล้วก็ขับรถให้ล้ออีกฝั่งหนึ่งมันขึ้นไปอยู่บนไม้นะครับ วิธีการนี้ก็จะ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดึงเบรกมือหรือว่าล็อกเกียร์ไว้เลยนะฮะ เราต้องเข้าไปใต้ท้องรถนะครับเพื่อไปเปลี่ยนสวิตช์ เกียร์ถอยตัวนี้นะครับ ก็ถ้ายกแม่แรงนะครับผมแนะนำให้มี3ขาช่วยค้ำนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิต เดี๋ยวจะไม่คุ้มเนี่ยครับเมื่อมุดเข้ามาใต้ท้องรถนะครับก็จะเห็น สวิตช์เกียร์ถอยตัวนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้ นะครับเนี่ย ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ การเข้ามาถ่ายใต้ท้องรถก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือสวิตช์เกียร์ถอยนะครับ ก็คือต้องถอดแจ็คสายไฟออกนะครับ แล้วก็ขันสวิตช์เกียร์ถอยตัวนี้ออกมานะครับ ใช้ประแจเบอร์ 27 นะครับ เรื่องที่ควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือบางทีมันอาจจะมีน้ำมันเกียร์ ไหลออกมานะครับ หลังจากที่เราถอด สวิตช์เกียร์ถอยตัวนี้ออกมานะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันหกเข้าลูกตาเอานะฮะ ผมกระตุกออกมาแล้วนะครับ เนี่ยมันคลายตัวแล้ว แล้วก็ ใช้มือหมุนธรรมดาหมุนออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวระวังนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำมันเกียร์ออกมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ถือว่า ดีอ่ะโอเคนะครับ ไม่มีน้ำมันเกียร์นะครับ เพราะว่าผมเอียงรถไว้นะฮะเนี่ย ถอดออกมาแล้วนะครับ เทียบกันเลยนะครับ ระหว่างตัวเก่าตัวใหม่ ตัวนี้20กว่าปีติดรถมานะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวใหม่ ที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปแทนที่นะครับ หน้าตาคล้ายกันเหมือนกันนะครับ ตรงรุ่นนะครับแจ็คสายไฟก็น่าจะเหมือนกันแหละนะครับนี่ฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือ เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ก็หมุนเข้าไปธรรมดานะครับ เป็นเกลียวขวาธรรมดานี่เองนะฮะ นี่คือสวิตช์เกียร์ถอยตัวใหม่ที่ผม ได้เปลี่ยนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เสียบแจ็คสายไฟนะครับ เสียบแจ็คสายไฟเข้าไป ก็ เสร็จแล้วก็จะไปลองดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จนะครับ เสียบแจ็คสายไฟเรียบร้อยนะครับ แทนที่เดิม เดี๋ยวเข้าเกียร์ R ดูนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวก็คือเข้าไปที่เกียร์ R ได้เลยถอยหลังได้เลยนะครับ แล้วไปดู ด้านท้ายนะครับว่า ไฟท้ายติดไหมนะครับ แต่ถ้ามีคนอยู่ช่วยดูก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับผมนี่ทำคนเดียวนะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ R แล้วนะฮะ จุดสังเกตนิดนึงนี่ครับ จะเห็นไหมฮะ กล้องถอยหลังผมติดแล้วนะครับ แสดงว่ามีสัญญาณไฟไปที่ หลอดไฟถอยนะครับ ซึ่งหลอดไฟถอยมันก็จะสัญญาณมาที่กล้องถอยหลังมองภาพที่หน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูไฟถอยกันนะฮะ ไฟถอยนะครับ เมื่อกี้ไม่ติดนะฮะ ตอนนี้ติดสว่างจ้าเลยนะครับ ไฟถอย ผมถ่ายคลิปเนี้ย ผมไม่ได้ปิดบังทะเบียนรถนะครับ นี่คือทะเบียนรถผมนะครับ เจอผมที่ไหนก็ อย่าดักตีหัวผมแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ไฟถอยติดนะครับ เนี่ยไฟถอยติดนะฮะ ชัวร์แสดงว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไฟมันไม่ติดนะครับ เข้าเกียร์ถอยแล้วไฟมันไม่ติด แล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ภาพกล้องมองหลังผมก็ติดด้วยนะครับ แสดงว่ามีสัญญาณไฟไปเลี้ยงแล้วนะฮะ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเนี่ย สัญญาณกล้องมองหลังในจังหวะถอยผมไม่ติดนะตอนนี้ติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ผมวิเคราะห์ปัญหาถูกต้องนะครับ หลังจากเปลี่ยนสวิตช์เกียร์ถอยแล้วเนี่ยไฟถอยติดนะครับ สัญญาณภาพกล้องมองหลังจากท้ายรถก็มาแสดงที่หน้าจอวิทยุด้วยนะครับ ก็ทำเองได้นะครับ ลงทุนประมาณ 400-500 บาท แล้วแต่คุณภาพของที่ซื้อมานะฮะก็เวลาซื้อของก็เลือกของแท้หน่อยก็ดีนะครับ เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับคำเตือนนะครับคำเตือนสำหรับใครที่คิดจะทำเองนะครับ คือจังหวะเข้าใต้ท้องรถนะฮะถ้ารถใครเตี้ยเข้าไม่ถึงเนี่ยเข้าไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องยกรถขึ้นนะครับ ในจังหวะนี้นะฮะก็คือหาอะไรหนุนหรือว่าหาอะไรค้ำนิดนึงนะครับ ป้องกันสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของรถทับตัวเองนะครับ เคยมีข่าวนะฮะก็คือหนุนไม่ดีหรือว่าค้ำไม่ดีเนี่ยอย่างเช่นใช้แม่แรงค้ำเนี่ย บางทีไปโยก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 รถเนี่ยมันมีปัญหาว่าตกนะฮะตกแล้วมาทับหน้าอกตัวเองเนี่ยถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะครับ นี่คือข้อควรระวังนะฮะสำหรับใครที่คิดจะทำเองแล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แต่ทำเองได้ไม่ยากนะครับ อย่างวิธีการที่ผมทำนี่คือผมใช้วิธีหาอะไรมาวางแล้วขับรถล้อหน้าล้อข้างใดข้างหนึ่งข้างล้อหน้าขวานะครับล้อหน้าขวานะฮะก็คือหนุนให้มันสูงขึ้นหาอะไรมาหนุนแล้วขับรถขึ้นไปนะฮะอย่างเงี้ยถือว่าปลอดภัย ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ อย่ามองข้ามเรื่องความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ Safety first ขอบคุณนะครับ